วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าคลิปข่าวช่องดังที่หายไป ซึ่งช่องข่าวนี้มีนักอ่านข่าวชื่อดังหลายท่าน และทำข่าวได้ถึงพริกถึงขิงน่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตามสิริขอตั้งข้อสังเกตว่าข่าวการทำธุรกิจสื่อปัจจุบัน ดูเหมือนกับจะถูกละเลยซึ่งจรรยาบรรณ การพูดจาใส่สีตีไข่ใส่อารมณ์ร่วมใส่อคติ ความเห็นลงไปในเนื้อข่าว เป็นที่นิยมของผู้ชมผู้ฟังในยุคนี้ จนทำให้ผู้ประกาศข่าวตลอดจนช่องข่าวหลายช่องต้องทำตามกระแสดังกล่าว โดยลืมคำนึงถึงศีลธรรมจรรยา และความรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวม ช่างน่าสลดสังเวชว่าบางครั้งการทำงานของสื่อ ก็เหมือนกันประทุษร้ายการฆาตกรรม ทางชื่อเสียงเสรีภาพของบุคคลอื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทำข่าวด้านเดียวเมื่อข่าวตกกระแสแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แก้ข่าวไม่ได้หมายเหตุให้ในขณะทำข่าว โดยการคำนึงถึงผลร้ายผลเสียที่จะมีต่อบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากเนื้อหาของข่าวซึ่งอาจเป็นการรับฟังข้อมูลด้านเดียว โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันใครให้ข่าวก่อนใครรู้จักสื่อมากก็มักจะเป็นผู้ชนะทางสังคมเป็นผู้นับหน้าถือตาพอเรื่องตกกระแสไปทุกคนก็ไม่สนใจแพ้รับบาปหรือบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเนื้อข่าวแม้แต่นิดเดียว สังคมวันนี้สิริคิดว่าสื่อมีบทบาทมากที่จะสร้างหรือทำลายสังคมได้รวดเร็วที่สุด สื่อมีอิทธิพลทางความคิดของคนส่วนใหญ่ในสังคมตอนนี้มากเพราะการเข้าถึงสื่อทำได้ง่ายแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็สามารถมีส่วนร่วมซึมซับข้อมูลจากสื่อและให้ความเห็นสร้างสรรค์หรือทำลายล้างผู้ที่เกี่ยวข้องได้แล้ว แม้แต่สิริเองก็อยู่ลำบากค่ะ ยุคนี้ระมัดระวังการให้ความเห็นของตัวเองนะคะ ไม่มีใครออกค่าขึ้นศาลแทนเราไม่มีใครว่าความให้เราฟรีค่ะ มาเข้าเรื่องกันก็คือว่าตามที่ปรากฏข่าวเรื่องวัตถุที่เรียกว่าพระธาตุและมีช่องข่าวชื่อดัง ขอไปตรวจสอบ ซึ่งที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ให้ไปตามที่มาขอ ต่อมาปรากฏว่ามีคลิปเสียงยอมรับว่าบรรจุภัณฑ์ของวัตถุที่นำไปตรวจสอบนั้นถูกเปิด และการลำเลียงใช้วิธีการส่งทางไปรษณีย์ ต่อมานายอัศวิน เรือนเงิน ได้มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น เรื่องเกี่ยวกับความแม่นยำของผลการตรวจพิสูจน์ วิธีการตรวจพิสูจน์ แต่ปรากฏว่าคลิปข่าวนี้ถูกดูดออกไปหาไม่เจอแล้ว อ้าวอะไรนะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะคลิปข่าวถูกหลุดออกไป โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งคลิปข่าวถูกดูดออกไป มันก็น่าแปลกว่าปัจจุบันนี้สำนักข่าวเขาใช้วิธีกันแบบนี้หรือคะข่าวใดที่นำเสนอไปแล้วจะมีผลอาจถูกหักล้างได้จากข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งมีการเอาออกไปซึ่งตอนนี้ยังหาไม่เจอเพราะปกติแล้วสิริก็ติดตามข่าวช่องนี้ช่องนี้เมื่อมีข่าวใดเผยแพร่ไปแล้วก็จะนำคลิปข่าวมาเผยแพร่ซ้ำโดยตัดเป็นเฉพาะเรื่องแต่ละคลิปไว้แต่เหตุใดเรื่องนี้เรื่องนี้จึงไม่มีก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันเป็นเพราะเหตุใดดิฉันงงจริงๆค่ะดิฉันงงจริงๆค่ะปัจจุบันการทำข่าวทำด้านเดียวหรือพออีกฝ่ายหนึ่งตั้งข้อสังเกตแต่กลับถูกลบเนื้อข่าวจริงหรือไม่เท็จจริงอย่างไรไปตรวจสอบกันนะคะแต่ซีรีส์หาคลิปข่าวนี้ไม่เจอแล้วคือคลิปข่าวตามรูปว่าชาวบ้านไม่เชื่อถือเรื่องพระธาตุเผยแพร่เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม น.ท่านผู้ชมคะสิริเพียงตั้งข้อสังเกตสิริอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเจนเพราะสิริมีสัญชาติต่างประเทศคุณคะช่องข่าวชื่อดังสิริขอตั้งคำถามนะคะอย่าเชื่อสิริคลิปข่าวเกี่ยวกับวัตถุที่เรียกว่าพระธาตุถูกดูดออกไปคืนวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริงหรือไม่แล้วลบไปทำไมคะแล้วลบไปทำไมคะกลัวความผิดอะไรหรือเปล่าอย่าเชื่อในสิ่งที่สิริพูดอย่าตัดสินอะไรง่ายๆให้ค้นคว้าด้วยตนเองและโปรดติดตามเรื่องนี้ตอนต่อไปนะคะว่าจะจบลงอย่างไรความจริงและมาตรฐานงานสื่องานวิชาการกับความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อทางศาสนาจะได้รับการถอดบทเรียนในเรื่องนี้หรือไม่สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่สิริพูดนะคะสิริขอขอบคุณที่รับฟังสิริขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ